เป็นชนเผ่าลาหูหรือว่ามูเซอร์นะคะ เป็นราษฎรในโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่บ้านหนองห้าค่ะ ครอบครัวของหนูก็ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาใช้ในครอบครัวนะคะ ก็คือจะปลูกข้าวกินเอง ปลูกผักแล้วก็เลี้ยงสัตว์เอาไว้กินเองภายในครอบครัวค่ะ ตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมการดำนาค่ะ ซึ่งหนูกับน้องๆก็จะต้องไปช่วยพ่อแม่ปลูกข้าวนะคะ ข้าวที่ปลูกก็จะเป็นข้าวพันธุ์น้ำดูค่ะ พอหลังจากทำนาเสร็จถ้ามีเวลาว่างพวกหนูก็จะมาช่วยแม่ทำทำผ้าค่ะ เพื่อที่จะส่งเข้าไปศูนย์ศิลปาชีพอะค่ะ แล้วก็จะเป็นรายได้อีกหลักหนึ่งค่ะ หนูเคยเห็นในหลวงในโทรทัศน์นะคะ หนูเห็นในหลวงทรงเหน็ดเหนื่อย ทรงมีเหงื่อ แล้วก็ทรงสะพายกล้อง แล้วก็เห็นในหลวงทรงเสด็จไปทุกๆที่ ซึ่งแต่ละที่ที่พระองค์ท่านเสด็จไปก็หนูก็เห็นว่าถนนหนทางก็ลำบากค่ะ แต่พระองค์ท่านก็ยังทรงไปเพื่อที่จะ ให้ประชาชนของพระองค์ท่านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สิ่งนี้ทำให้หนูคิดว่าหนูควรจะเป็นคนดีและควรจะพัฒนาชนเผ่าของหนู เพื่อที่พวกเราจะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ ในหลวงก็เปรียบเสมือนเป็นพ่อพ่อของพวกหนูด้วยค่ะ เพราะว่าพระองค์ท่านเป็นผู้ให้มีแต่ให้กับให้ ให้ชีวิตที่ดีขึ้น ให้ให้อาชีพให้มีงานทำให้ ให้ความเป็นชนเผ่าของพวกหนู พวกหนูรู้สึกว่าพวกหนูโชคดีที่ได้เกิดมาบนแผ่นดินไทย มีศักดิ์ศรีในความเป็นชนเผ่า ถึงแม้ว่าจะอยู่บนภูเขาห่างไกลจากความเจริญ แต่พวกหนูก็ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองด้อยโอกาส หรือว่าต่างจากคนพื้นเมืองนะคะ หนูจะเป็นคนดีของสังคมค่ะ และก็จะ ช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมความเป็นชนเผ่าของหนู รวมทั้งจะพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของชนเผ่าของหนู แล้วก็เผ่าอื่นๆ เพื่อให้เขามีชีวิตเหมือนกับครอบครัวของหนูที่ทุกวันนี้ดีขึ้นจากเดิมมากค่ะ